สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะทำโจทย์เลขาคณิตกัน 1 ข้อนะ Proof with word นะ Proof without word ก็ไปเลือกใช้กันตามความเหมาะสมนะ สามเหลี่ยมมุมฉาก ABC มี A เป็นมุมฉาก ความยาวด้านตรงข้ามมุม A นะ5หน่วยนะ5เซนติเมตรก็ได้นะ ความยาวด้านตรงข้ามมุม B 3เซนติเมตร ความยาวด้านตรงข้ามมุม C 4เซนติเมตร มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีฟ้า D E F G นะบรรจุอยู่ในรูปสามเหลี่ยม ให้หานะพื้นที่ของ สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ นะแล้วก็มีเฉลยให้เลยนะ พื้นที่สีฟ้ามีค่าเท่ากับนะ60ส่วน37กำลัง2นะหรือจะพิมพ์ให้เห็นแค่นี้ก็ได้นะ หรือจะเห็นความยาวด้านเลยก็ได้นะ 3,600 หารด้วย 1,369 นั่นคำว่านะ proof without word ก็อาจจะให้แค่นี้นะ มองเป็นแบบฝึกหัดก็ได้ ถัดไปนะ นักเรียนบางคนทำได้แล้วบางคนทำไม่ได้ก็เพิ่มเติมเงื่อนไขให้นะ นั้นภาพถัดไปก็ชี้นำเพิ่มเติมนิดนึงนะ รูปเดิมแหละนะ ABC ตรงข้ามมุม A 5เซนติเมตรตรงข้ามมุม B 3เซนติเมตรตรงข้ามมุม C 4เซนติเมตรนะแต่ชี้นำนิดนึงว่านี่นะถ้ามุมนี้เป็นมุมแอลฟานะ ด้านนี้ขนานกันนะมุมนี้เป็นแอลฟาด้วย ด้านนี้เป็นมุมแอลฟานะมุมนี้มุมฉากมุมนี้เป็นมุมเบต้านะเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้เป็นนะ เบต้าเพราะว่าแอลฟาบวกเบต้าเท่ากับ90องศาพอตัวนี้เป็นเบต้าอันนี้90อันนี้ก็เป็นแอลฟา นะอันนี้ก็เป็นภาพชี้นำมากขึ้นนะ ก็ยังอยู่ในลักษณะของ proof without word อีกนะแต่ว่า ชี้นำว่ามีมุมอย่างนี้เท่ากันนะ แล้วก็ดูซิว่านักเรียนสามารถ ตอบได้ไหมว่า x มีค่าเท่าไหร่นะหรือว่าพื้นที่สีฟ้ามีค่าเท่าไหร่ จากเดิมนะ ก็อาจจะมีนักเรียนทำได้มากขึ้นนะ ต่อไปนะมีบางคนต้องการคำอธิบายหรือชี้นำมากขึ้นเราก็ เพิ่มเติมให้นะ สามเหลี่ยมนะ ADG เนี่ยนะ ADG กับสามเหลี่ยมรูปใหญ่ ABC มีมุมฉากร่วมกันนะมีมุมแอลฟา เพราะว่าเส้นนี้ขนานกัน มุมฉากแอลฟาเท่ากัน อ้างได้แล้วนะ สามเหลี่ยม ADG กับสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะ โปรแกรมที่พิมพ์ตัวนี้นะไม่มีสัญลักษณ์ลูกอะไรนะ นิเสธนะขอใช้ตัวนี้แทนคำว่าสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ย นั้นภาษาคณิตศาสตร์นะก็แล้วแต่ข้อตกลงว่าสัญลักษณ์ตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นนะเท่ากันทุกประการ พื้นที่เท่ากัน หรือสามเหลี่ยมคล้ายนะ ก็ฟังคำอธิบายแล้วกันนะตอนนี้เป็นสามเหลี่ยมคล้าย พอเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะ x อยู่ด้านตรงข้ามมุมฉากนะ5นะ BC นี่ยาว5หน่วยอยู่ด้านตรงข้ามมุมฉากด้วยก็ x ส่วน5เท่ากับนะ u ส่วน4สอดคล้องกันนะ v ส่วน3 x เท่ากับนะ5ส่วน4 u นะเงื่อนไขคู่นี้ x เท่ากับ5ส่วน3 v นะ ต่อไปนะสามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่ง C F G เนี่ย นี่ C F G สามเหลี่ยมมุมฉากทั้งคู่เลยนะ มีมุมเบต้า ร่วมกันนะ มุมอัลฟาตัวนี้กับอัลฟาตัวนี้เท่ากัน สามเหลี่ยม C F G กับสามเหลี่ยม A B C เป็นสามเหลี่ยมคล้าย3ลบ v ด้านนี้ทั้งหมดยาว3หน่วยตัวนี้ v ตัวนี้ก็เหลือ3ลบ v นะ3ลบ v อยู่ด้านตรงข้ามมุมฉากนะก็ต้องหารด้วย5 x อยู่ด้านตรงข้าม มุม เบต้า นะก็หารด้วย4เอาคู่นี้พอนะ สามเหลี่ยมนะ B D E นี่ B D E เป็นสามเหลี่ยมคล้ายอีกแหละนะเหตุผลแบบเดียวกัน ด้านนี้ u อันนี้ก็4ลบ u 4ลบ u อยู่ด้านตรงข้ามมุมฉากนะงั้น4ลบ u ส่วน5เท่ากับ x อยู่ด้านตรงข้ามอัลฟาเนี่ยก็ x ส่วน3งั้นคำว่า proof without word นะเริ่มมี word เข้ามาแล้วแต่ก็เนี่ยเป็นการชี้นำให้นักเรียนได้ฝึกคิดต่อไปว่า ครูให้คำแนะนำเท่านี้แล้วนะ หาได้ไหมว่าพื้นที่สีฟ้ามีค่าเท่าไหร่ คงมีนักเรียนเกินครึ่งห้องแล้วล่ะนะที่สามารถทำงานชิ้นนี้ต่อไปได้นะ สุดท้ายเราก็เฉลยนะ คำว่า proof without word หรือ proof with word นั่นนะก็ขึ้นอยู่กับครูผู้สอนนะอาจจะเอาภาพนี้ทั้งหน้าเลยแล้วก็ให้นักเรียนไปอ่านเองนะ มาอ่านเฉลยกันต่อไปนะ5ส่วน 4u เท่ากับ x เนี่ยแล้วก็ x เท่ากับ3ส่วน5 4ลบ u แก้สมการหาค่า u ได้ละนะ5ส่วน3 v เท่ากับ x นะแต่ x มันเท่ากับ4ส่วน5คูณ3ลบ v แก้สมการหาค่า v นะ วัน x เท่ากับนะเอาตัว u มาใช้ก็แล้วกันนะตัว u หรือตัว v มาใช้ก็มีค่าเท่ากันแหละ x คำนวณแล้วมีค่าเป็น60ส่วน37เนี่ย พื้นที่สีฟ้าก็เลยมีค่าเท่ากับ x กำลังสองนะ หมายความว่า proof with word นะ proof without word นั่นนะก็ขึ้นอยู่กับครูผู้สอนนะ จะนำภาพไหนไปใช้นะให้คำแนะนำลูกศิษย์เรามากหรือน้อย พบกับสาระน่ารู้แบบนี้ได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ